สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
DocKen นะครับวันนี้นอกสถานที่กับ วันนี้มีแขกคนสำคัญนะครับ TenTen นะครับผู้อุปการะ ช่องนี้ท่านหนึ่งนะครับ รองเท้าที่สวยๆแล้วก็เท่ๆนะครับที่นำมาเสนอเนี่ยก็ของน้องเขาด้วยนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอรองเท้า คุณภาพดีนะครับ ราคาถูก ของจีนนะครับ นิดนึงนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยนะครับถ้าใคร ยังไม่รู้จักนะฮะก็ ชื่อยี่ห้อ Xtep นะฮะ คุ้นๆกันก็คือเจเรมี่ลินนะฮะนักบาสเกตบอล NBA นะครับและเมื่อปีที่แล้วนะครับ เกาเจียนดงนะฮะผมไม่แน่ใจว่า ออกสำเนียงถูกหรือเปล่าวิ่งด้วยรองเท้าคู่นี้นะครับรุ่นนี้นะครับเข้าที่ 7 ด้วยเวลา2ชั่วโมง8นาทีที่เบอร์ลินนะครับ วันนี้นะครับ น้องTenTen แนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
ก็ สวัสดีครับผมTenTen ครับก็เป็นนักวิ่งสมัครเล่นรอบบึงแก่นนครนะครับ
วันนี้ ที่มาที่ไปของ Xtep TenTen ได้มันยังไงครับ
ตอนแรกเลยผมดูในรีวิวในกลุ่มนะครับแล้วก็มีพี่คนหนึ่งก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเป็น ชื่อพี่นุกพรนฤทธิ์ปัญญากรนะครับก็เอาคู่นี้มาแล้วผมก็ทักไปถามว่า มันถามรายละเอียดเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ว่ามันน่าสนใจไหม พี่นุกก็แนะนำว่าน่าสนใจอยู่เพราะว่า พื้นค่อนข้างจะ firm แล้วก็เด้งแล้วก็เหมาะกับผมช่วงนี้เพราะว่าผมมีปัญหาเส้นเอ็นเข่าอักเสบแล้วก็
อือฮึอือฮึ อืม
ถ้าวิ่งด้วยรองเท้าพื้นแข็งเนี่ยเจ็บมากก็เลย ตัดสินใจซื้อรองเท้าคู่นี้มาครับ
อืม
ครับ
รองเท้าคู่นี้เป็นคาร์บอนด้วยนะครับนะฮะเป็นแผ่นคาร์บอนด้วยแล้วก็
ครับ
ราคา
ราคาอยู่ที่ประมาณ3,000 3,800ประมาณไม่เกิน4,000นะครับ
โอ้ อืมโอ้
ครับ
ครึ่งหนึ่งของ
เน็กเปอร์เซ็นต์
โอ้ next% เลยนะครับนะฮะโอ้ไม่ถึงซื้อ next% โอ้ next% นี่ 12,000นะ บางรุ่นเนาะ
ครับ
นะครับ อันนี้ได้3คู่เลยอ่ะ
ครับ
<laughs> แล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
feeling แรกเลยอ่ะผมตื่นเต้นมากมันเด้งแบบเด้งดึงๆเหมือนแบบเหมือนจิงโจ้เลยอะครับแล้วก็
อืม
เหมือนขนมพวกจอลลี่แบร์เป็นเยลลี่เอามาบีบเลยอะครับก็นึกถึงแบบนั้นเลยแล้วก็
<laughs> อ่า อ่า อืมอืมอืม
แผ่นคาร์บอนก็ทำงานดีอะครับแล้วก็มีคาร์บอนอยู่ช่วงตรงนี้จะแบบโชว์ให้เห็นคาร์บอนเลยครับ
อืม อ่าโอเคเดี๋ยวผมคงต้อง เอามาถ่าย
ครับ
นะเดี๋ยวถ่าย B-roll ให้
แล้วก็ พื้นก็เกาะถนนดีมากผมลองวิ่งตรงที่เป็น มันเป็นลื่นๆนะครับที่มีน้ำขังแล้วก็เป็นกรวดก็โอเคมันเกาะติดถนนดีอยู่ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ นิดนึงนะครับวันนี้ upper นะฮะ
เปอร์เป็น mesh
upper เป็น mesh นะครับนะ
เป็น mesh แต่เป็น mesh แบบละเอียดอะครับ mesh แบบ
คล้ายๆกับ ดู
Vapor Weave
Vapor เนาะ Vaporfly เนาะ
แต่จริงๆเป็น mesh
next percent นะครับเนาะแต่จะมี
ครับ
overlay เยอะหน่อย
ครับ
นะครับ overlay แล้วก็มีดีไซน์เขานะครับ
ระบายอากาศดีมากครับลม
ระบายเนาะน่าจะดีนะครับเชือกก็เป็นแบบแบนไนลอนเนาะ
เข้าเลย
eyelet ก็ง่ายๆนะครับนะ ลิ้
มีหนังกลับนิดนึงด้วย
นหนังกลับนะบางนะครับโอเคEVA เขา เรียกว่าอะไรเนี่ย Dynamic Foam X Dynamic Foam นะครับ
X Dynamic Foam ครับเป็น Pebax เหมือนกับ
นะ โฟม
Nike เหมือนกับ
ครับ
Endorphin Pro อะครับ
ด้านนอกก็เป็น outsole นี่ก็เป็นยางให้มาโอเคนะดูบางนะฮะคล้ายๆกับ
ครับ
บางนะบางดูไม่หนา
บางครับบางแต่เกาะถนนดีแล้วก็ลองวิ่งมา
อันนี้วันนั้นที่เราพูดกันเนี่ย
30 กิโลแล้วก็ยังไม่สึกเลย
พูดถึง เรื่อง Alpha Fly ไม่ใช่พูดถึงเรื่อง Adios Pro
ครับ
แต่อันนี้นี่เหมือนไม้ปิงปองมากกว่า <laughs> นะยางของอันนี้เหมือนไม้ปิงปองมากกว่า
ครับครับ
ยางไม้ปิงปอง
โอ้แต่
ดูน้ำเท่าที่ดูนี่น้ำหนักเบานะแต่น้ำหนักเนี่ยผมลงไว้อยู่นะ
เบาอยู่ประมาณ
น้ำหนักลงไว้อยู่นะครับ
10 US อยู่ที่ประมาณ220กรัมครับ ฮะ
คู่นี้วิ่งไปกี่กิโลแล้วครับ
30
30 โลแล้วเนาะ
ช่วงนี้ผมวิ่งไม่เยอะเพราะว่ายังบาดเจ็บอยู่ครับ
อ๋อครับ รุ่นนี้นะฮะก็ Xtep นะฮะ 160S นะฮะ Propulsive Cushioning System นะครับ insole ถอดได้เนาะขอดู insole เนาะ
Insole ถอดได้ครับ
โอเค เอา insole ก็โอเคนะบางกระชับนะ
Insole ก็ทำเหมือน
โอ้
มันเนื้อมันเหมือนกับ
เอ
เหมือนกับ midsole เลยนะครับ
อ เขาพิถีพิถันนะดูเขาใส่ใจนะเรื่อง insole นะ
ครับ
ไม่เหมือนแบบบางยี่ห้อนะแบบ insole ช่างมันเถอะรองพื้นรองเท้าช่างมันไม่ได้อะไรมากมาย
ทำ เนื้อเดียวกับ midsole เลย
แต่ผมนิดนึงนะผมดูนิดนึงแล้วก็อันนี้โขงก็คอมเมนต์ไว้อยู่เหมือนกันว่าดูแล้วเนี่ยโฟมเขาเหมือนกับ มันกลัวมันจะไปไว เหมือนกับเป็น
อันนี้ต้องลอง
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเม็ดโฟมนะ เม็ดโฟมเนี่ยเหมือน <laughs> เหมือนโฟมแบบเหมือนโฟมกล่องเลยนะ
ครับ
ดูแล้วแบบ วิ่งไปสักพักหนึ่งอาจจะแต่ก็ต้องดูนะต้องดู แต่เท่าที่วันนั้นที่ผมสังเกตดูเนี่ยโดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยนะ
ครับ
มันเหมือนกับ เขา อาจจะไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเหมือนไม่ค่อยจะทนกลัวจะไม่ค่อยทน แต่เดี๋ยวผมต้องคอย ต้องขอ
เดี๋ยวต้องมีรีวิว
ลองเดี๋ยวขอลองสักนิดหนึ่งนะ
100 โลครับ
เดี๋ยวขอลองสักนิดหนึ่งคู่นี้นะครับวันนี้นะครับ แนะนำรองเท้านะครับ จากประเทศจีนนะฮะจีนนี่ก็จะมีคารินจีด้วยนะฮะแต่คู่นี้เนี่ยคือถือว่าเป็น คาร์บอน รองเท้าวิ่งมาราธอนนะครับก็จะเป็น5 10 half หรือ full ก็ได้นะ
เป็นเหมาะสำหรับที่จะลงทั้งเท้าอะครับหรือลงส้นถ้าลงแต่เรื่องการคืนตัวของโฟมเนี่ยดีมากครับแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่า
อ๋อ นะ
เอ๊ะได้แบบ มันสปริงตัวได้ไกลขึ้นนะครับ
Response ดี
ครับ
response ดีนะครับแล้วก็แต่นี่คือเพิ่งวิ่งไปได้หน่อยเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวไว้จะมา
ครับ
ว่ากันแนะนำนะครับรองเท้านะฮะวันนี้คือ หลักๆคืออยากจะแนะนำรองเท้า ที่ดีและถูกนะครับและมีคนถามมาเยอะนะครับ อยากได้รองเท้าคาร์บอน ที่ราคาไม่แพง นี่เลยครับ Xtep นะฮะ 160S X นะครับ รองเท้าจากจีนรู้สึกว่ามีผมเห็นมีสีเขียวด้วยนะ
มีสีเขียวแล้วก็มีลายสีม่วงๆอะครับ
มีสีเขียวสีแดง แต่สีม่วงๆรู้สึกจะเป็นของผู้หญิงหรือใช่ไหม
ครับไม่แน่ใจครับ
นะครับอันนี้คือ Lazada ครับ <laughs> สั่ง Lazada เลยง่ายๆ
ครับ
นะครับเบานะครับก็นะฮะเป็นแบรนด์หนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่ผมก็เพิ่งเคยทราบเนี่ยจาก TenTen นะครับผมไม่รู้จักยี่ห้อนี้มาก่อนพอ TenTen บอกว่ามี Xtep ผมก็ Xtep เหรอผมก็ search เข้าไปดูปรากฏว่าก็เห็น นักกีฬาที่ระดับโลกนะครับก็คือเจเรมี่ลินนะฮะนักบาสเกตบอล NBA ที่ใช้แล้วพอศึกษาเรื่องของการวิ่งมาราธอนก็ได้เนี่ยนะครับ เกาเจียน
ดง
ดองโอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกเสียงยังไงนะแต่นี่แหละนะครับ
ครับ แต่ว่า ที่สำคัญเลยจะต้อง ระวังเรื่องไซส์นิดนึงเพราะว่ามัน ไซส์มันจะแปลกๆอะครับ
คือสั่งรองเท้าออนไลน์ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับหลายคนหลังไมค์มาพอดีไซส์ไหมคือ มันบอกไม่ได้อย่างของผมเนี่ยผมก็มีเพี้ยนก็มีนะฮะปกติเนี่ยอย่างสมมุติผมยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง ล่าสุดเนี่ย ASICS เนี่ยปกติผมต้องเพิ่มไซส์ แต่พอ Nova Blast อะไรอะ Meta Racer ปรากฏว่าไม่ต้องเพิ่มไซส์มันพอดีไซส์มันเพี้ยนมันไม่เหมือนแต่ก่อนจะยังไงแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับการซื้อรองเท้าเนี่ยไปลองที่ร้านก่อนดีกว่าเอาให้ชัวร์นะครับแต่ถ้าออนไลน์เนี่ยผมแนะนำก็เผื่อไว้ดีกว่าสักครึ่งเบอร์อย่านะฮะเพราะว่า
แต่
เกิดเล็กไปแล้วนี่มันเปลี่ยนไม่ได้นี่ยุ่งเลยเนาะ
แต่อันนี้ต้องลดไซส์ครับ
อันนี้ต้องลดไซส์อ๋ออันนี้ต้องลดไซส์เนาะอันนี้ไซส์อะไรเนี่ย
ครับ
อันนี้ไซส์อะไร
อันนี้ไซส์10อะครับ
เหรอ
ครับ
ปกติผมกับเทนเทนเนี่ยแต่ผมกับโขงเนี่ยใส่ไซส์เดียวกันนะครับ
ผมปกติความยาวเท้าผมเลยอะประมาณ29เซนแต่ผมเป็นคนเท้าบานผมก็เลย
อ๋ออันนี้เขา 2E
ต้องเผื่อเป็น เบอร์12นะครับ30เซน
ผมมีเนี่ยครับนี่นะฮะ ผู้ทดลองเนี่ยรองเท้า 2E มาให้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยเกือบ 2E แต่เทียบกันแล้วนี่น้องเขา 2E ชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถามมาเหมือนกันมีคนถามมาเหมือนกัน Vaporfly Alphafly 10 10 ใส่ได้ครับนะฮะไซส์ 12 US นะครับ 2E ไม่มีปัญหาไม่บีบนะไม่บีบรัดนะ
ไม่บีบครับ
นอกเรื่องนิดนึงจาก Xtep
แต่
<laughs>
next% ยังมีบีบช่วงกลางเท้านิดนึง
แต่คู่นี้โอเคเนาะ
โอเคครับ
นะครับก็เอาละนะครับ
ล็อกดาวน์อะไรก็ดีหมด
วันนี้นะครับ first impression ก่อนกันละกันมาแนะนำรองเท้านะครับจากประเทศจีน Xtep นะฮะ 160x นะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับ10 10นะฮะนะครับมารอผมโอ้ <laughs> อากาศวันนี้ 17 องศา
หนาวมากนั่งรีวิวไปตัวสั่นเลย
วันนี้ background ไหนๆเรามารีวิวรองเท้า จีนก็ขอ background แบบจีนหน่อยแล้วกัน <laughs> วันนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะฮะกด subscribe ไลค์แล้วก็กระดิ่งไว้พบกันนะครับบล็อกหน้าสวัสดีครับ